สบายดีพี่น้องของลุงสม สบายดี สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงสมพามาเบิ่งเบี้ย แนวปลูก แนวอยู่แนวกินของอีสานบ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง นี่ โอ้ย พี่น้องได้ยินเสียงจักจั่นเรไร ร้องระงมไปทั่วปฐพี ไปทั่วป่าทั่วดงล่ะครับพี่น้องนี่ โอ้ยนะครับ เสียงดัง เสียงดังคักคักคัก นี่ บ่ว่าต้นไม้น้อยต้นไม้ใหญ่ หน้าเดือน 3 เดือน 4 หน้าแล้ง เดือนมีนาเมษานะครับ สัตว์ตามฤดูกาล แมลงตามฤดูกาล เพิ่นก็ออกครับ เพิ่นก็ออก มาวาดลวดลาย มาส่งเสียงดัง เอ้า มาเบิ่งกับลุงสมสมุนไพร มื้อนี้ลุงสมสมุนไพร พาพี่พาน้อง มาเบิ่งเบี้ยไม้ ต้นพริก ต้นมะเขือล่ะครับ หม่องปลูกนี่ นี่ บักเขือ ดอกสีม่วง นี่เบี้ยบักพริกครับพี่น้อง นี่เบี้ยบักพริก โอ้ย งามงามครับช่วงนี้ เบี้ยมะละกอ พันธุ์เตี้ย พันธุ์บอนไซนี่ครับ ปลูก บ่ต้องยื่นมือขึ้นไปเก็บ ใส่อิหยังไปเก็บนี่ นี่ นี่ โอ้ มีหลายครับ หลาย มีทุกชนิดทุกอย่าง ฝากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงสมสมุนไพรแหน่เด้อครับพี่น้อง นี่ อันนี้คือเบี้ย ต้นลิ้นฟ้า ต้นลิ้นฟ้า นี่ ต้นหมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นไม้ ลิ้นไม้ นี่ครับพี่น้อง นี่ มีผักแว่น ผักแป้น มีใบอีฮ่ม ต้นอีฮ่ม ต้นอีลำล่ะครับพี่น้องนี่ มีเบิดสู่อย่าง เบี้ยบักพริก นี่บักพริกเขียว บักพริกจินดา บักพริกยาว นี่ แล้วก็ต้นแค นี่ โอ้ มีเกือบทุกชนิดนานาพันธุ์ที่อยากจะปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ล่ะครับพี่น้อง นี่ ก็ได้เลยครับ โอ้ย ผักขะแยะ ผักขะแยะ คือมางามโพดงามโพแท้ครับพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอให้พี่ให้น้องเห็นนี่ กะเพราครับ กะเพรา กะเพรา โอ้ย งามคักครับพี่น้อง นี่กะเพรา ผักนางตู่ ผักอีตู่ แล้วก็เบี้ยต่างๆ เยอะแยะมากมาย เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ลุงสมแบบรัวๆ เด้อ เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับลุงสมสมุนไพร ขอบคุณทุกท่านเด้อที่ติดตามรับชมตลอดคลิป ขอบคุณไปแล้วครับพี่น้อง